ซ้ายมีธีร์ดนัยเลือกทางขวาครับธีรโอ้โหธนโชติมาแล้วคืนกลับมาสุดท้ายก็ยังได้ประตูอยู่ดีนะครับบอลค่อยๆกลิ้งเข้าไปครับธีร์ดนัยยาเขียวเลยครับ
อืมลูกนี้นี่เหมือนจะบล็อกได้แล้วแต่ก็ฉลับเข้าประตูไปอีกเลยครับนี่ครับสามต่อสองครับไหลเข้ากลางมาอืมยิง ตรงนี้ติดบล็อกแล้วนะครับแต่ก็ยัง กระดอนไปเข้าประตูอีกครับอืมบล็อกไคโอ
ครับ เซฟช่วยไม่ได้เลยนะครับลุกเตะมุมครับคืนหลังกลับมาโอ้โหแต่ว่าธีร์ดนัยยาเขียวครับกดประตูที่สองของเขาในเกมนี้ครับ
โอ้นัดที่แล้วก็ยิงสองประตูครับนัดนี้ก็กดไปแล้วสองเหมือนกันนะครับธีร์ดนัย นำถึง สามศูนย์ นะครับก่อนที่จบที่เสมอ สี่สี่ นั่นคือการไปเยือนสุราษฎร์ธานี
ธีร์ดนัยให้มาพีรพลแปรเน้นๆชนเสาพีรพลอีกทีหนึ่งแล้วเขี่ยกลับมาธีร์ดนัยยิงโอ้โหแฮตทริกครับเอาจนได้ครับใช้เวลาสิบเอ็ดนาทีเศษๆนะครับในพีเรียดแรกครับตะบันแฮตทริกเลยครับ
นี่ครับคืนมาตรงนี้คิดว่าหายแล้วครับยิงชนเสาครับได้บอลอีกทีหนึ่งไม่มีจังหวะยิงครับไหลธีร์ดนัยซ้ายก็ได้ครับธีร์ดนัยโอ้โห สามศูนย์ ครับแฮตทริกไปแล้วครับธีร์ดนัย
ครับ สองคนนี้รวมกันใน เอ็ม อี เอ ฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบห้า ซีซั่นนี้เนี่ยสามสิบเก้า ประตูนะครับ ยิงเท่ากับเบอร์เสื้อเลยครับธีร์ดนัย
อือหือ